มาดูการเชื่อมประพจน์ครับ มันจะมี มีตัวเชื่อมนะ ที่เราเจอ
ค่ะ
ตัวเชื่อมและนะครับ เห็นอะไรไหม เห็นตัวเชื่อมและไหมครับ มีตัวเชื่อมและ
ค่ะ
นี่
ค่ะ
ตัวเชื่อมและนะครับ สัญลักษณ์ก็คือ นี่เป็น V คว่ำ นะ เหมือน V คว่ำนี่แหละ การเชื่อมประพจน์นะ มาดูว่ามันเชื่อมยังไงครับ เงื่อนไขของตัวเชื่อมและ มันจะบอกว่า มันจะเป็นจริง กรณีเดียว นะครับ เมื่อ จริงทั้งคู่นะ อันนี้กำหนดนะกำหนด P กับ Q นะครับ P กับ Q เป็นประพจน์ใดๆนะ ประพจน์อะไรก็ได้ครับ อันนี้กำหนดเป็นตารางค่าความจริงนะ ถ้ามีสองประพจน์นะครับ เราก็จะ พิสูจน์อยู่ สี่แบบนะ อาจจะเป็น จริงๆก็ได้ หรือจริงเท็จ เท็จจริง แล้วหรือเท็จเท็จก็ได้ครับสี่กรณีจนครบนะ คล้ายๆโยนเหรียญนะ หัวหัวหัวก้อยใช่ไหมครับ ก้อยหัวก้อยก้อยใช่ไหมเออคล้ายๆกัน นั้นมีสี่กรณี ที่ ที่คือจริง F คือเท็จนะครับ ทำไมถึงใช้ T มันน่าจะย่อมาจากอะไรครับเนี่ยภาษาอังกฤษ ที่แปลว่าจริง
True.
เออ true แสดงว่าเท็จก็คือ
False.
False.
false เออ false คือผิด เห็นไหมคือเท็จอ่า true or false T คือจริงนะ เวลาสอบอย่าไปจำ T คือเท็จนะครับ เรียบร้อยนะครับ T คือจริง F คือเท็จ นี่ประมาณนี้เราจะเห็น ที เอฟ ต่อไปเราก็จะเจอ ที เอฟ ที เอฟ เยอะมากนะครับ อ่าประมาณนี้ เชื่อมด้วยตัวเชื่อมและนะครับ เอาถ้าตามภาษาพูดนะ เห็น F ตอบ F ครับ ก็คือเห็นเท็จตอบเท็จ จะเห็นว่ามันเป็นจริงกรณีกรณีเดียวใช่ไหมครับนี่เมื่อจริงทั้งคู่เห็นไหม ที่เหลือ มันมีเท็จใช่ไหมครับ อันนี้ก็มีเท็จใช่ไหม ก็เลยได้เท็จ อันนี้ก็มีเท็จได้เท็จ นี่มีเท็จได้เท็จ มาดูเดี๋ยวจะพาเชื่อมนะครับ อ่าจงหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้นะ มีสองประพจน์ครับ ประพจน์นี้ อันนี้กับประพจน์นี้ครับ หนึ่งบวกสอง เท่ากับสองบวกหนึ่งจริงไหมครับนี่
จริง
จริงค่ะ
เออจริง สามคูณสองเท่ากับสองคูณสามไหม
จริง
จริง เชื่อมด้วยและบอกว่า เชื่อมด้วยและบอกว่า เห็นเท็จ เห็น F ตอบ F อ่าเห็น F ไหมครับนี่ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
เออจริง
ไม่มี
จริงฉะนั้นจริงๆตอบจริงครับข้อนี้ตอบจริง อ่ามาดูข้อสองนะครับ ข้อสอง ข้อสองเป็นไงข้อสอง สาม
เป็นจริง
สามอยู่ในนี้ไหม
อยู่
เอออยู่ T ครับเป็นจริง สามเป็นจำนวนคี่ไหม
จริง
จริง
เป็นเออเป็นจริงเอ้า
จริง
ที ที ครับ ที ที ก็ตอบ T ครับ เชื่อมด้วยอะไรก็แล้วแต่ครับถ้า จริงๆตอบจริงหมดเลยนะครับ ง่ายๆเลย อ่าต่อไป สามเป็นจำนวนตรรกยะหรือไม่ เป็นไหมครับ
เป็น
เออเป็นเป็นจริง
เป็น
รูทสามเป็นตรรกยะ เป็นไหม
ไม่เป็น
เออไม่เป็นถูกต้องครับรูทสามไม่เป็นรูทสามต้องเป็นอตักนะครับ อ้าวเชื่อมด้วยและบอกว่าเห็นเท็จตอบเท็จนี่มีเท็จอยู่ ตอบ เท็จนะครับข้อนี้ อ่าข้อสี่ครับ หนึ่งเป็นจำนวนจริง ใช่ไหม
ค่ะ
เออใช่ครับ หนึ่งเป็นเป็นจำนวนจริงและ หนึ่งเป็นจำนวนตรรกยะด้วยเป็นไหมครับ
ค่ะ
เป็น
เป็น
อ้าวจริงๆนี่จริงๆตอบจริง นี่ อันนี้เชื่อมด้วยและนะครับ ได้เนาะ เชื่อมด้วยและนะ อ่าประมาณนี้ วันนี้เอาสองตัวเชื่อมนะครับ นำมาดู เชื่อมด้วยหรือ ตัวเชื่อมหรือนะครับหรือเป็นตัว V นะ เชื่อมด้วยหรือบอกว่า เป็นเท็จกรณีเดียวนะครับ เมื่อ เป็นเท็จทั้งคู่ โอเคนะ หรืออาจจะบอกว่า เห็น T ตอบ T ต่างกันกับและนะครับ และบอกว่าเห็นเท็จ ตอบเท็จใช่ไหม ส่วนหรือ เห็นจริงตอบจริงนะครับ เอามาดูวิธีหานะ ทดสอบ อันนี้เห็นจริงตอบจริง นะครับเห็นทีตอบที อ่า มาดูครับหนึ่งบวก ห้าเท่ากับห้าบวกหนึ่งจริงไหม หนึ่งบวกห้าเท่ากับห้าบวกหนึ่งจริงไหมครับ
จริงค่ะ
เออจริงเป็นจริงสิครับ อันนี้เท่ากันไหมเนี่ย สี่คูณกับสองบวกสาม ทำในวงเล็บก่อนได้ห้าใช่ไหมครับสี่ห้ายี่สิบ อันนี้เท่าไหร่นี่สี่สองเป็นแปด
จริงค่ะ
สี่สามสิบสองเออเท่ากันเป็นจริง เชื่อมด้วยหรือครับเห็นจริงตอบจริง เห็นทีตอบทีอ่าเห็นไหม แค่นี้เลย อ่ามานี่ครับสองเป็นจำนวนคู่ไหมครับ เป็นใช่ไหม
เป็นค่ะ
เป็น สองยกกำลังสามเป็นจำนวนคี่ไหมครับ
ไม่
สองยกกำลังสามได้อะไร
แปด
เออนึกว่าจะตอบหกนะ <laughs> ตอบหกนี่ฮานะครับ นี่เชื่อมด้วยหรือเห็นจริงตอบจริงอ่าสุดยอดมาก ต่อไปข้อสามครับ รูทสองเป็นตรรกยะหรือไม่
เป็นเท็จ
เออเป็นเท็จนะรูทสองต้องเป็นอตรรกนะครับ รูทสองเป็นจำนวนเต็มไหม
ไม่
ไม่เป็น
อืมไม่ค่ะ
จำนวนเต็มก็คือมันจะไม่มีรูทครับเป็นตัวเลขโดดๆนะ เชื่อมด้วยหรือเห็นจริงตอบจริง เห็นทีตอบทีมีทีไหมนี่ไม่มีใช่ไหมครับ ไม่มีทีก็ตอบ F อ่า ข้อสุดท้ายครับ ข้อสี่ สองบวกสามเท่ากับห้าไหม จริง
ใช่
จริงค่ะ
ห้า ที่ไหมเป็น
จริงค่ะ
ใช่
อันนี้จริงจริงได้จริงครับ ตอบ นี่ ประมาณนี้นะครับ